เท่าที่ ใกล้วันงานเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่าการเตรียมงานของภูเก็ตในการเป็นเจ้าภาพ Thailand Biennale นะครับครั้งนี้ผมว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่า หลังจากที่เรามา workshop มา survey มาดูพื้นที่หลาย ๆ ครั้งนะครับ ผมมาประชุมที่นี่หลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ยเป็นการเตรียมการที่ดีมาก โดยการนำของนายกสมาคมศิลป์ภูเก็ตเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็รวมตัวกันมาเพื่อจะมาทำประชาสัมพันธ์ให้กับทางจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของงานศิลปะนะครับ ก็มาทำ paint หุ่นมาทำเวิร์กช็อปมาทำกิจกรรม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยวันนี้เป็นวันที่สำคัญมากก็คือศิลปินทั่วไปเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเกือบ100ชีวิตที่นี่ แล้วก็ศิลปินกลุ่ม sketcher อีกประมาณ 700-800 นะครับ ความคืบหน้า เราต้องมาตามดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าเตรียมการไปถึงไหนแล้วเนี่ย ผมเห็นการทำงานของ สมาคมทำงาน แล้วก็พี่น้องศิลปินภูเก็ตร่วมกันแล้วเนี่ยไปได้ดีนะครับ แล้วต่อจากนี้เนี่ยจนไปถึงวันเปิดงานเนี่ยผมว่าคนจะหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตของเรามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความหวังอันหนึ่งที่พวกเราศิลปินทั่วทุกภาคเนี่ยมาสร้างสีสันในวันนี้นะครับ วันนี้เรากำลังเริ่มต้น เดี๋ยวดูตอนงานเสร็จผมว่าสุดยอดครับ